สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเลื่อยโซ่ไร้สายรุ่น M12 FHS ตัวนี้จะเป็นรุ่น 12 โวลต์จาก Milwaukee จะมาพร้อมขนาดความยาวของบาร์อยู่ที่ 152 มิล หรือประมาณ 6 นิ้ว จุดเด่นของรุ่นนี้คือ 1. ระบบจ่ายน้ำมันอัตโนมัติ มีที่เก็บ ประแจขันโซ่ในตัว น้ำหนักเบาครับรุ่นนี้ ตัวสวิตช์จะเป็นแบบ safety safety ยังไง ก็คือกรณีอย่างเราใช้งาน ใช้แบต ปุ๊บเรากดตัวสวิตช์เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดตัวสวิตช์ด้านบน แล้วก็กดสวิตช์อีกหนึ่งครั้ง เครื่องถึงจะทำงานได้ อันนี้เป็นข้อดีของตัวระบบ safety มีประโยชน์มากนะครับกับการใช้งาน ในส่วนสเปคของตัวเครื่องรุ่นนี้สามารถตัดไม้หนาได้ถึง 76 มิล แล้วก็สามารถตัดได้ถึง 120 ครั้งต่อการชาร์จ 1 ครั้ง จากการทดลองตัดไม้สนขนาด 2x4 หากท่านใดสนใจสามารถเข้ามาทดลองได้ที่ ร้านมิตรอภัยสาขาคลองกลุ่ม ขอบคุณครับ